เอา มื้อนี้ทีมงานเชฟกระทะดำดินด่วนก็ได้รถแมคโครมาใหม่อีกแล้วครับ มาช่วยงานแล้วครับ วันนี้ครับ รถคันเก่าฮ้างไว้แล้วครับ บ่ผ่านครับ จับเข้ากุไปแล้วครับ เอาลงถังขยะไปแล้วครับ บัดนี้สั่งมาใหม่แล้วครับ โอ้ บัดนี้ครับ ซันนี่ ซันนี่ครับ ซันนี่ เจอของแท้ก็มาแล้วครับ วันนี้ครับ 215 ครับ ซันนี่ คันเก่าจับเข้าเมรุไปแล้วครับ ใช้งานบ่ได้ครับ ผุๆ พังๆ เดี๋ยวไปจกตอไม้ออกให้ก่อนครับ ไปเบิ่งกัน ล้อนิ่งมากเลยครับ ล้อนิ่งมากครับ ค่อนข้างเงียบมากเลยครับ ล้อนิ่งมาก แขนเดินก็ไม่ดังเลย มาไปเบิ่งกระจกตอออกครับ นี่นะครับ คันนี้จะมาซอยทางนี้ครับ ทางเชฟกระทะดำดินด่วนครับ นี่ครับ รถแมคโครคันเก่าเสียครับ ฮ้างนำครับ ก็เลยสั่งซันนี่คันใหม่มาครับ นี่ เขามาซอยงานครับ เขามาช่วยงาน เขามาช่วยงานตักให้กับทีมงานเชฟกระทะดำดินด่วน โอ้โห ตอไม้อะไรครับ บ่ฮู้จักชื่อคือกันครับ ตอใหญ่มาก ย้อนแสงกันจังไงทางพี่ อันนี้ทีมงานหกล้อครับ คนละทีมครับ ถมใกล้ๆ กันครับ เถ้าแก่เพิ่นให้คนละซีกครับ อันนี้เขาไปไกลๆ แล้ว รถผมมัวแต่ฮ้าง SY 2154 SY 2154 ซันนี่ บูมใหญ่มากเลยครับพี่น้อง บูมใหญ่ๆ ครับ บูมสะใจเลยครับ ตั้งหลักให้ดีก่อน ตอมันใหญ่ครับ ต้องลงไปตั้งท่าให้ดีครับ ตอมันใหญ่มากครับ ตอเก่าครับ ตอใหญ่มาก เดี๋ยวลงไปในท้องนาแล้ว SY 215 SY 215 ซันนี่ โอ้โห เสียงลากดังก๊อบก๊อบก๊อบเลย ลากไง ลากไงมาก ลากกว้างหลาย โอ้ มาฮอดเพีย ว่าโคนอยู่พุ้น ลากมาฮอดพี้
ไหวบ่นี่ ไหวบ่
จักเพิ่นแล้ว
เพราะว่าคันเฮามาค้างนี่ เฮาก็บ่ตกบ่ได้คือเก่าเลย แต่ฮากมันซื่อๆ ก็บ่แห้งเลย
ต้นใหญ่หัวออก ต้นไปฮอดหัวเบิ่งโคนมันใหญ่เบิ่มเบิ่ม โอ้ สุดยอดเลย โอ้ ลากเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลากไง โอ้ เบิ่งไง เฉพาะฮากเลย ซ้ำต้นนี่ ซ้ำต้นไม้ต้นหนึ่ง
ไปเลย
โอ้ ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ใหญ่มากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้ คันบ่แม่นรถแรงๆ รถใหญ่ๆ บ่ไหว บ่มีปัญญาเลยนะ
บอกอาจารย์ด้วย ค่าไอ้เนี่ย ต้องมีค่า มีน้ำ มีหยังให้คนขับแมคโครเลยเนี่ย
เออ ไปบอกแล้วโลด บ่ได้ดอก เขามาเฮ็ดเฉยๆ ยังไง
เราไปไว้ไหนไม่เอา
เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ และติดตามอ้ายสร้อยนะครับ ขอบคุณครับ จากซันนี่ครับ ซันนี่ครับ ขอบคุณครับ 215